สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีรอบเย็นครับ สวัสดีรอบเย็นพี่น้องครับ เลิกงานแล้วนะครับ หลังเลิกงานนะครับ เดินทางกลับกทมกรุงเทพมหานครครับ เลิกงานจากจังหวัดสมุทรสาคร 4 โมงเย็นนะครับ มุ่งหน้ากลับที่พักกรุงเทพมหานคร สวัสดีทักทายนะครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนเลย อยู่กับรถมดมือไปน้องง่วงนอน กระตุ้นเสียงดนตรีจังน้อยพี่น้องมโหรีสานครับผม เดินทางกลับกทม ไปเก๋งขาวไปจวดจวดไม่จวดโอ้ย <laughs> บอกให้จวดก็จวด ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกครับผม ในแถวชายแดนจะฝ่าเข้ามาเด้อ <laughs> พี่น้องแถวชายแดนจะฝ่าเข้ามาเดี๋ยวสิเป็นประเด็น นะครับ เพราะตอนนี้กำลังนวดกำลังนวด นะครับผมกำลังนวด ให้เป็นหน้ากองนะครับกำลังนวดให้เป็นหน้ากองอยู่พี่น้อง เอาเป็นหน้ากองไปเลยพี่น้อง บ่เป็นหน้ากองบ่จบพี่น้องครับ ต้องให้เรียบเป็นหน้ากองอย่างเดียวนะฮะ เรียบเป็นหน้ากองอย่างเดียวถึงจะจบครับ ก็ต้องเย็นเยอะๆแยะๆพี่น้อง ตามไปรถ ลาเป็นหน้ากองไปเลย ไม่งั้นไม่จบไม่งั้นไม่จบ ม้วนเดียวจบเลย หน้ากองคือหน้ากองนะครับผมหน้าเรียบเรียบเรียบ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณกฤษณะ พ้อกันอีกแล้วเฮ้า เรียบเป็นหน้ากองอย่างเดียวมันจะม่วน คุณกฤษณะ มันต้องเรียบเป็นหน้ากองอย่างเดียวมันถึงจะม่วน นะครับผม ไม่เรียบเป็นหน้ากองห้ามจบนะครับผม ส่งกำลังใจแนวหนาครับผมเรียบเป็นหน้ากองไปเลย จะเป็นนักมวยก็น็อกไม่ฟื้นนะครับผม บองสันมันจะมาไอ้เหาะไอ้เงี้ยไอ้เหาะไอ้เงี้ยอยู่ปานเหรียญเทียนหน่อย บ่ได้ครับผมหน้ากองอย่างเดียวครับ เอาให้จบเรียบเป็นหน้ากองไปเลย เพราะ มันเป็นพื้นที่ ภูมิประเทศของเรานะฮะ เราต้องจัดระเบียบใหม่ให้เรียบเป็นหน้ากองไปเลย พี่น้อง โอ้ยคุณกฤษณะนี่หายไปโดนเลยนึกว่าเลิกติดตามกันแล้ว หายไปนานเลยเนี่ยคุณกฤษณะนี่ <laughs> เป็นได้ แลนดีบ่เลยเด้อเฮา ขับวินคือเงียบแท้ ดียังมีอาชีพเสริมขับรถแห่ <laughs> แต่บ่มีอาชีพเสริมก็แย่กันคุณกฤษณะเอ้ยอยากงานครับ <laughs> อ๋อยากงานเนาะบ่ว่ากันครับบ่ว่ากันยังเข้ามาทักทายอยู่กับคุณหลายๆคนกฤษณะครับผม สู้ๆกันไปเฮาอาชีพอิสระ อาชีพอิสระเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราขยันเนาะ นะครับผม ถ้าเราขยันเราก็อยู่ได้นะครับอาชีพอิสระ เราทำงานบริษัทมันก็ตายตัวมันก็ได้อยู่แล้วแต่มันก็ไม่อิสระเนาะ นะครับผม สู้ๆครับผมให้กำลังใจทุกๆสาขาอาชีพที่เก่าเหมือนเดิมนะครับ ลาบเป็นหน้ากองอย่างเดียวเนาะคุณกฤษณะเนาะ ผมลุ้นให้ลาบเป็นหน้ากองอย่างเดียวให้เรียบไปโลดจัดระเบียบไหม ไม่ต้องไปเอาเหยาะไอ้แงะนะฮะได้ใจเนาะ เก็บเอาเหยาะไอ้แงะมันสิได้ใจเนาะครับผม บ่เลิกบ่ล่าบ่จบบ่สิ้นนะครับผม พี่น้องเฮาก็ อยู่แบบลำบากนะครับผม อยู่ศูนย์อพยพบ่เราของมวลได้พี่น้องลำบากนะครับผม น่าเห็นใจครับ สู้ๆนะครับผม อีกไม่นานนะครับผม อีกไม่นานก็คงจะเรียบเป็นหน้ากองนะฮะ อดทนจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อที่อยู่ศูนย์อพยพนะครับผมให้กำลังใจคือเก่าครับผม ให้กำลังใจทหารแนวหน้าทุกท่านทุกนายเด้อพี่น้อง ก็ขอสดุดีทหารกล้าทุกนายนะครับผม วันนี้ก็เป็นไล่เป็นท่านที่22มั่งครับแต่ผมเอาบ่ผิดพี่น้อง ขอสดุดีทหารกล้าทุกนายเลยนะครับ สละชีพเพื่อชาติจริงๆนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับผมขอสดุดีนะครับผม ทหารกล้าทุกนายเลยนะครับ ท่านที่ยังสู้ๆอยู่ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมเอาให้เรียบเป็นหน้ากองไปเลยนะครับ ไม่งั้นไม่จบ นะครับมันเงี้ยๆแง่ๆแง่ๆกับเราอยู่นะครับผม บอกมาเราคันแค้วนะครับ <laughs> บอกมาเราคันแค้วคันแค้วเลยนะครับผม มันเงี้ยๆแง่ๆเงี้ยๆแง่ๆอยู่นี่ ตาตาจัดไปโหลด F16 แอปเปิลแอปเปิลอะไรอย่างนั้นนะพี่น้อง <laughs> จัดไปให้เต็มนะฮะหย่อนไข่นะฮะ เอาไข่ไปให้ลวกให้ต้ม <laughs> กลับบ้านครับผม กลับที่อ๋อปีใหม่ไม่ได้กลับครับผม น่าจะไปเที่ยว ละแวกใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ บ่ไปไกลพี่น้อง แต่ผมได้ไปผมก็จะไทยลงบรรยากาศ ให้เบิ่งอยู่นะครับไปหม่องไหนหม่องไหนเนาะ นะครับผม บ่ได้ไปบ้านเฮาเนาะบ้านเฮามันก็ ค่าใช้จ่ายมันหลายคนคิดสนะเอ๋ยกลับบ้านแต่ละเทื่อต้องมีเงินหมื่น <laughs> มีเงินพันนี่บ่เป็นตะไปดอกคุณกิษณะเอ๋ย ค่าครองชีพมันสูงเนาะค่าน้ำมันไปกลับก็ตีไปโลด 2,500 <laughs> ยังบ่ทันให้ค่ากินค่าอยู่ให้ค่าขนม ค่านู่นค่านี่อีกหลายอย่างพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งครับคือสิบ่ได้กลับดอกครับต่างจังหวัดไกลๆเนาะบ้านเกิดเจ้าของคือสิบ่ได้กลับบ้านเกิดเจ้าของครับปีใหม่ เทศกาลรถติดพร้อมพี่น้อง อาจสิหาเที่ยว เลาะๆแหละๆอยู่ จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ นะครับแต่ผมยังไม่ต้องบอกว่าจะไปจังหวัดใด ยังบ่ confirm เนาะ คุณกฤษณะกลับอยู่บ่ ปีใหม่ ฮึบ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  เนี่ย เอาให้มันลาบเป็นหน้ากองมันจึงสิเป็นดนตรีได้พี่น้อง เอาให้ลาบเป็นหน้ากองไปเลย มันยังจะมาตีกองได้พี่น้องแต่บ่ลาบเป็นหน้ากองมันบ่ตีกองบ่ได้พี่น้องมันหยาบ ฮึบฮึบฮึบ รถติด รถติดไปกับผมก็ได้ <laughs> จะไปหอดละเอียดเลยครับโอ้นะครับ มันก็ติดคือเก่าแหละคุณกฤษณะไปกับคุณกฤษณะก็ติดคือเก่า <laughs> ไปกับคุณกฤษณะมันก็ติดคือเก่า กันซื้อว่ารถติดน่ะเนาะ แล้วคุณกฤษณะที่พาผมนั่งเครื่องบ่ <laughs> หยอกเด้อหยอกหยอก ถ้านั่งเครื่องนี่บ่ติดแน่นอนชั่วโมงเดียวถึง เนี่ยเห็นบ่พี่น้องถ้าลาบเป็นหน้ากองมันก็สิตีเป็นดนตรีได้พี่น้องแต่บ่ลาบเป็นหน้ากองมันก็จะตีเป็นดนตรีบ่ได้พี่น้อง ลาบเป็นหน้ากองอย่างเดียว เอาให้หมุนอุ้ยปุ้ยไปเลย นะครับผมเอาให้หมุนอุ้ยปุ้ยไปโลดพี่น้องไม่ต้องไปเงี้ยๆแงะๆนะครับผม350เนาะก็จัดการเรียบร้อยแล้ว เหลืออยู่แถวสายแก้วพี่น้อง สายแก้วกำลังนำกำลังนวลกันอยู่ ลาบเป็นหน้ากองไปเลย ไม่หยุดเราก็ต้องตอบโต้เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ต่อยมาแล้วก็ต่อยกลับนะครับ ไม่ต่อยเราเราก็ไม่ต่อยนะฮะ เพราะประเทศไทยใจดีที่สุดแล้วนะครับผม ที่นี่ประเทศไทยใจดีที่สุดแล้ว นะครับ ถ้ามาต่อยเราเราก็ต้องต่อยคืนนะครับผม <coughs> โอ้ยเสียงแหบแล้วคุณจิตสนะเอ๋ แค่รถติดไปกับผมก็ได้ครับประสัน ส่งฮอนละเอียดเลย <laughs> คุณจิตสนะอยู่จังหวัดใดน้อ กลับไปแลนวินต่อแล้วคุณจิตสนะเอ๋หาคากับเขามืออื่น ได้หาได้10เก่า เมื่อยปันไดก็อดเอา นอนพักผ่อนแล้วก็หายเหนื่อยแล้ว ขอบคุณ3ไลค์นะครับผม ขอบคุณ3ไลค์นะ5ไลค์10ไลค์ก็ดีหมดพี่น้องครับ หนึ่งเสียงหนึ่งท่านคือหนึ่งกำลังใจคนเมืองเกินร้อยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับ ผมย้ำเสมอนะฮะ หนึ่งเสียงหนึ่งท่านคือหนึ่งกำลังใจนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือหนึ่งกำลังใจครับ เปิดค่าการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กาแฟเพราะท่านได้กินพี่น้องเอ้ย เปิดเสียงดนตรีกล่อมไปเนาะมันยังบ่ง่วงพี่น้อง ได้ยินเสียงดนตรีแล้วบ่ง่วงเนี่ยผมขับรถเนี่ย สดชื่นมากเลยครับผม แต่ถ้าไปแบบเงียบๆเนี่ยง่วงนอนขับรถบ่ไหวแน่นอนพี่น้อง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือนางเบิดแท้ๆแต่น้อยหลาย <laughs> ให้กำลังใจทุกสาขาอาชีพพี่น้องครับผม ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไรอาชีพอะไร ให้กำลังใจทุกสาขาอาชีพเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผม เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ฮึบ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  หมวกกับบ่ใส่นางเบิดแท้แท้อยู่พี่น้องเลย <laughs> พากันสิ่งหมวกบ่ใส่ ฮึบฮึบฮึบ จัดให้เป็นลาบเป็นหนากองไปเล่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่เรียบเป็นหนากองมันก็จะตีเป็นเสียงดนตรีบ่ได้เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ บ่เย็นแล้วพี่น้องอากาศในกรุงเทพ เริ่มจะร้อนแล้ว ขอบคุณสีไลเด้อขอบคุณสีไลนะครับผม ผมธันวาครับอ๋อน้องธันวาเหรอ เด็กบ้านกรุง เย่ ฮึบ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  ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องคนเมืองเกินร้อยพี่น้องครับผม ให้กำลังใจแนวหน้าให้กำลังใจพี่น้องอยู่ที่ศูนย์อพยพนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม สู้ๆนะฮะ ให้กำลังใจคือเก่าพี่น้องอดทนจังน้อยพี่น้อง ปึ๊บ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  ซื้อตั้งซื้อถ้ายาวเลยนะน้องธันวา ถ้ายาวๆเราต้องเว้นเหมือนคนเมืองเกินร้อยเฮฮาพาม่วนประมาณนี้ ต้องเว้นต้องเว้น เพราะชื่อมันยาว ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ร้อนไหมครับอ๋อก็ ถ้าอยู่นอกก็ร้อนแล้วอากาศไม่ค่อยเย็นไม่เย็นแล้ว ร้อนร้อน ร้อนเยอะเลยอ่ะ เพราะอากาศหนาวไม่มีช่วงนี้ไม่หนาวช่วงนี้ร้อน ปกติเปิดแอร์จะไม่ค่อยเปิดเย็นนะนี่เปิดน้ำแข็งเลย มัน <laughs> ร้อน สู้ๆนะครับผมให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง ให้กำลังใจทุกสาขาอาชีพเหมือนเดิมนะครับผม ให้กำลังใจแนวหน้าเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านทุกนายแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม พอพี่น้อง FC ทหารผมกับหลายท่านอยู่แต่ผมมาบอกว่าอยู่ตรงไหนนะ ปึ๊บปึ๊บ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  นี่แหละครับเพลงเป็นเสียงแทนกาแฟอะไรพี่น้องกาแฟยังมาท่านได้กินพี่น้องเอ๋ แต่กินเสียงครับแต่กินแต่เสียงผมจะใสก็นี่ เสียงดนตรีแทนกาแฟได้พี่น้องบ่ง่วงนอนฮะ ขับรถไม่ง่วง ถ้ามีเสียงดนตรีนะฮะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเมืองเกินร้อยเฮฮา พาม่วนพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเสียงแหบ <laughs> เสียงแหบเสียงแหบพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินกาแฟ วิ่งงานกับ ไม่ใช่มืออาชีพแล้วเมื่อยเมื่อยพี่น้องเลย ครับวิ่งงานกับคนไม่ใช่มืออาชีพแล้วโคตรเหนื่อยเลย โอ้สับปะรดเต็มรถเลย สับปะรดเต็มรถบรรทุกเลยนะครับ มีแต่สับปะรด กว่าจะเลี้ยงเต็มรถเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่ธรรมดาเลยสับปะรด กว่าจะเลี้ยงให้สวยๆได้เนาะ สับปะรดล้วนๆ ขอบคุณ5ไลค์นะครับผม ขอบคุณหลายๆพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามแล้วกันขอบพระคุณมากมายนะครับ อ๋อจังหวัดสุรินทร์นะ สุรินทร์มันต้องผ่านบ้านผม แม่นบ่ท่านบ่ไปเส้นทาง อีกเส้นหนึ่งต้องผ่านบ้านผมเด้สุรินทร์ <laughs> มันมีทางสองเส้นเนาะ ผมเลยอยู่เกษตรวิสัย ร้อยเอ็ดเกษตรวิสัย เนี่ยปฏิมาติดกาญจนานี่แหละพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่สุรินทร์กะให้กำลังใจพี่น้องที่อยู่ติดชายแดนน้ำเด้อนะครับผม อดใจรอนะฮะเดี๋ยวก็ราบเป็นหน้ากองแล้ว อดใจรอนิดนึงนะครับผม ทหารไทยเราเก่งกันทุกนายอยู่แล้วนะครับผม มืออาชีพทั้งนั้นนะครับ ทหารไทยเรานะฮะ มืออาชีพ เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผมไม่จบเดี๋ยวก็รู้เรื่องนะฮะ ไม่อยากจบเขาไม่อยากจบเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผม ทหารไทยเรามีแต่มืออาชีพนะครับ เก่งๆกันทั้งนั้นนะครับทหารไทยเราเนาะ อีกไม่นานนี่ก็ลาบเป็นหน้ากอง ค่อยๆลาบค่อยๆลาบไปเรื่อยๆแล้ว อีกไม่นานก็ ลาบเป็นหน้ากอง <laughs> อีกไม่นานก็ไป